ครับคลิปนี้อ้ายทิดพรนำพระดีพระขลังพระในตำนานครับ วัตถุมงคล ของเมืองไทยเมืองสยามพี่น้องครับพระเครื่องนำมาฝากครับตอนพี่น้องปองไปมาศึกษานำกัน มาเบิ่งมาแย่งนำกันพี่น้องครับผมไม่ได้ว่าคลิป พระองค์นี้ เป็นพระแท้หรือพระเก๊พี่น้องครับ ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพิมพ์คอมเมนต์นะแบบสร้างสรรค์ส่งกำลังใจมาอ้ายทิดพรนำเด้อพี่น้องเด้อฝากขอบคุณไปถึง ผู้รักผู้ใหญ่ใจดีครับสปอนเซอร์ผู้ให้การสนับสนุนรายการของอ้ายทิดพรทุกทุกท่านนะครับพี่น้อง สวัสดีครับเพื่อนๆครับพี่น้องครับเมื่อนี้อ้ายทิดพรนำพระดีพระขลังพระในตำนานครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับบางท่านว่าเอาคือเป็นจังสี่คือเป็น ก้อนกลมๆ <coughs> ขออภัยครับอากาศเปลี่ยนแปลง นะฮะอากาศหนาวครับรักษาสุขภาพด้วยครับ อ่าอันนี้เป็นแบบว่าสมเด็จวัดระฆังที่ยังไม่ได้ตัดปีก บางท่านอาจจะบ่ได้เรียนรู้หรือว่า บ่ฮู้ นะพี่น้องเนาะ นะครับว่าเป็นเฮ็ดพระเป็นเฮ็ดแบบใดแต่เป็นหยังแต่ก่อนที่เคยเป็นสี่เหลี่ยม อ่าแบบชิ้นฟัก เป็นหยังก็เป็นลักษณะจังซี่เดี๋ยวผมสิอธิบายฟังครับ อ่านี่คือพระสมเด็จวัดระฆังครับพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับเป็นพิมพ์ของ หลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับพี่น้องครับสวยงามมากนะครับ ก่อนที่ จะเป็นชิ้นฟักนะครับ ก็จะเป็น มวลสารมาผสมกันนะฮะพี่น้องครับมวลสารมาผสมกันแล้วก็ เป็นก้อนๆแล้วก็เป็นแม่พิมพ์นะฮะอันนี้เป็นแม่พิมพ์สมมติว่าเป็นแม่พิมพ์เนาะเขาสิปั๊มลงไป นะครับเอา บีลงไปก่อน แล้วก็ ตับลงไปอ่า นะฮะพี่น้องครับ จะเป็นกระดานเป็นหยังกระยางบ่หูจักล่ะพี่น้องครับปั๊บลงไปบีลงไปกระแบนใช่ว่าก็เป็นนี่ อ่าเพราะว่า แม่พิมพ์นี่สิเป็นลักษณะ แกะพระนะฮะสมเด็จนี่อยู่ข้างข้างในนี่นะครับ เห็นไหมฮะ บ่ได้ตัดปีกพี่น้องครับ นี่อาจจะเฮ็ดหลาย หรือ อันนิดหน่อยเมียกับบ่ฮู้จัก <laughs> อันนี้เป็นช่าง อ่าเป็น ของหลวงวิจารณ์เจรไนยครับ เป็นแม่พิมพ์ของเพิ่นที่เพิ่นแกะนะครับมีความสวยสดงดงาม อ่าผมบ่ได้ว่าพระนี่แท้พระนี่เก้นะพี่น้องครับพิจารณากัน เห็นไหมฮะน้ำมันตังอิ้ว ครับเป็นฮะเป็นคราบน้ำมันตังอิ้วเพราะว่าสมัยนั้นหลวงวิจารณ์นี่ เพิ่นแนะนำนะครับว่าใส่น้ำมันตังอิ้วหลายนะครับ จะมี ความละเอียดของ นะฮะของเนื้อพระนะครับพี่น้องครับเห็นไหมฮะ สวยงามมากเลยนะครับพี่น้องครับ นี่พระบ่ได้ใส่พี่น้องเก็บเอาไว้ ของปู่ย่าตาทวดปู่ย่าตายายพี่น้องครับพิมพ์ใหญ่นะครับพระประธานเกศไม่ทะลุซุ้มนะฮะ เนี่ยเกือบชนซุ้ม เป็น อของพิมพ์ของหลวงพี่จารย์เจรไนพี่น้องครับให้พี่น้องมาศึกษานำกันพิจารณานำกันพี่น้องครับเห็นไหมฮะเบิ่งฐานจริงอุ้ยขออนุญาต อืม ตกปุ๊เลย อืมดีเด้บ่ตกหัก หายากครับเห็นไหมฮะ ฐานสิง นี่ฮะเป็นรอยแกะได้สวยมากครับเป็นรอยเห็นไหมครับ พระทุกองค์ที่เพิ่นนำมานะครับเป็นพระเครื่องของวัดระฆัง นะครับของสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนะเป็นผู้ปลุกเสกเป็นผู้สร้างนะ ก็แกะมาจากพระประธานนะครับ รูปแบบนะครับหรือว่าต้นแบบแกะบางองค์นี่ก็ว่าเป็น พระประจำของจังหวัดต่างๆนะครับ คู่บ้านคู่เมือง บางองค์ก็ว่าเป็นพิมพ์ของ พระโสธรก็มี หลายๆนะครับพี่น้องครับเพิ่นเฮ็ดออกมานะครับ บ่แม่นว่าสิเฮ็ดแต่เป็นพระสมเด็จชินฟักจังซี่เด้ ของสมเด็จพระจารย์โตนะครับพี่น้องครับเฮ็ดมาหลายอย่างนะครับพระ เป็นขุนแผนก็มีครับปิดตาก็ยังมีเลยนะครับพี่น้องครับลองไปศึกษาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับบางท่าน เห็นไหมฮะดูด้านข้างเห็นไหมครับ โอ้โหเก่าพี่น้องครับ ไม่ใช่ว่าไม่เก่านะฮะน้ำมันตังอิ้วมาสวยงามมากเนี่ยเห็นไหมครับเบิ่งเนื้อพระมีความละเอียดมาก นะครับ สวยงามจริงๆเลยนะครับพี่น้องเด้อนะครับ แล้วมีคราบแคนไซต์คราบแป้งนะครับ พอเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อย นะครับเพิ่นก็สิมาตัด ตัดปีกออก อันนี้บ่ได้ตัดปีก นะฮะ ตัดออกสินะครับใส่ตอกตัดนะพี่น้องครับ ตอกไปไผ่เฮานี่แหละครับ ตัด เป็นหยังบางผู้บางคนว่า ต้องใส่ตอกตัด นะฮะตอกตัดบ่ใส่เป็นมีด บ่นิยมครับนะฮะ พระเกจิหรือว่าพระคณาจารย์หรือว่า ผู้สร้างพระ ที่ใส่เป็นเนื้อผงนี่ สิบ่ใส่ นะครับอ่ามีดของมีคมตัดเพราะว่า เพิ่นถือนะฮะคำโบราณเพิ่นถือแต่สร้างมาตั้งแต่สมัยโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเบิ่งแต่เพิ่น สร้างพระออกศึกนะครับของ กูบ้านการจังซี่ นะฮะพระขุนแผนน่ะ ก็ยังบ่ใส่นะครับใส่ตอกตัดเพราะว่าตอกตัดนี่มี ความเชื่อว่านะเป็นไม้ไผ่เนี่ยอาจจะตัดลงปุ๊บ อาจจะตัดข้างหน้าหรือข้างหลังผมบ่ฮู้จักนะ ตัด มีความเชื่อว่าใส่ตอกตัด ตอกและตรึง ตอกและตรึง คาถา นะครับให้ฝังอยู่ในนี่ครับ อยู่ในพระเครื่อง นะครับในพระเครื่อง นะฮะพระเครื่อง แล้วก็บ่ให้อ่าของที่บ่เป็นสิริมงคลนะครับมาทำลายคาถานั้นได้อันนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะพี่น้องเนาะ เห็นไหมครับความสุดสวยงดงามผมบ่ได้พาพี่น้องงมงายพี่น้องครับก็เป็นความเชื่อแต่ปู่ย่าตายายตั้งแต่ โอ้ยโดดมาแล้วเขาสร้างพระมาเป็นพันปีแล้วพี่น้องครับ อ่ะ พุทธคุณเพิ่นกะเมตตามหายมเนาะพี่น้องเนาะแคล้วคลาดทุกอย่าง คลิปนี้บ่มีอย่างไรครับ นำมาฝากพี่น้องป้องไปครับพระสมเด็จบ่ได้ตัดปีก นะฮะทุกท่านมีความสุขเวลามันหน่อยเดี๋ยวคลิปหน้าพบพบพ้อกันใหม่คลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ